นี่คือที่สุดของความลงตัว Healthy Breakfast ที่แทบจะสมบูรณ์แบบที่สุด carb ดีจาก sourdough เพราะว่าเป็น sourdough ที่ไม่ขัดสี โปรตีนที่ดีจาก cottage cheese และไฟเบอร์ที่ดีจากมะเขือเทศสดจากเธอจ๋าและสุดท้ายไขมันดีจากอะโวคาโด เอาไปเลย สิบ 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 ทั้งคุณค่าทางโภชนาการและการทำที่ง่ายที่แสนจะง่าย มาทำยังไงเริ่ม ขั้นแรกเอา sourdough เข้าเตาติ้งจ้ะอบไปสักประมาณ ห้า นาที จากนั้นเรามาเตรียมผักสดกันจ้ะก็คือมะเขือเทศของเรานั่นเอง หั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆ เพื่อง่ายต่อการรับทานและที่ขาดไม่ได้ก็คือใบโหระพาจ้ะคือ สอง ชนิดนี้จะต้องกินคู่กันจริงๆ คือกินคู่กันแล้วคือให้ความสดชื่นแบบทะลุกระพุ้งแก้มกันไปเลยเอาเตรียมน้องเสร็จต่อไปก็ไขมันดีของเราก็คืออะโวคาโด บุ๊กใช้เศษหนึ่งส่วนสี่ของลูกพอนะคะ เพราะว่าขนมปังเราค่อนข้างที่จะแผ่นเล็ก จากนั้นก็บี้ๆบดๆให้เต็มแผ่นแล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือกับพริกไทย บุ๊กจะชอบปรุงบนอะโวคาโดเลยนะคะ เพราะว่ามันจะให้รสชาติที่ชัดเจนกว่า
อ่ะปรุงเสร็จตามด้วยคอทเทจชีสลูกรักเลยจ้ะ
ก็ใส่ไปมากน้อยตามความชอบของแต่ละบุคคล และสุดท้ายก็ใส่มะเขือเทศกับใบโหระพาของเราลงไป on top แบบฉ่ำๆไปเลย และที่ขาดไม่ได้ของเมนูนี้เลยนะคะ นั่นก็คือ balsamic glaze นั่นเอง ต้องเป็น glaze เท่านั้นเพราะมันจะหวานๆเค็มๆ พอกินกับมะเขือเทศเข้าไปแล้วมันจะสดชื่นแบบสดชื่นมาก มาจากพร้อมรับทาน บอกตรงๆ ตอนแรกที่เห็นสูตรนี้นะคะ ไม่เคยคิดเลยว่ามะเขือเทศ balsamic glaze และใบโหระพามันจะเข้ากันได้มากขนาดนี้ พอได้ลองชิมครั้งแรกเท่านั้นแหละค่ะ ขึ้น my favorite กันเลยทีเดียว ยังไงก็ลองไปทำกันดูนะจ๊ะ ไป